ปูกราบนมัสการปู
โอ้เจริญพรโยมพลอยฮะโอ้เป็นจังไดเขาตะเลขวิ่งเนาะเลขเล่าก็ได้โอ้
ครับผมครับผม
เลขวิ่งเขาดีปะยัง
เอาบ่ ครับบ่เป็นหยังดอกปูเขาวิ่งเขาแล่น เอฟ ซี เพิ่นก็สิพิจารณาอยู่ดอกติ
อืมเป็นจังไดฝนตกบ่ทางบนโยมพอ
ว้ายเขาก็เศร้านี่ปูจังว่าเขาก็สิได้โทรหาปูเนี่ย
ว่าอยู่นี่ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่
โอ้ตกแห้งคักปู
ว่าโอ้ อันนี้มันตกบ่แห้งตกก็ค่อยๆล่ะปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่วางสันเขาออกนี่
ตกแห้งคัก สำหรับตำลาวปูงวดที่ผ่านมานั่นให้วิ่งเด่นหนึ่งกับแปดมันบ่ปู
แมน
ปรากฏว่าเขาศูนย์หนึ่งมันบ่ครับ เขาวิ่ง
จักเวลาบ่ได้เบิ่งตัวอย่างมันอีก
มันออกศูนย์หนึ่ง
เขียนเราปล่อยเลย
ออกศูนย์หนึ่งปูให้วิ่งหนึ่งเน้นไปที่หนึ่ง
อืมแมนแมน อืมเขาวิ่งหนึ่งอยู่เนาะ
ออกศูนย์หนึ่ง
ครับ
อ่าแม่รัดไปทางไหน
นะ
อยู่นี่ละปู
เนาะโยมบอยห้ามื้อนี้
แม่รัดก็นั่งอยู่น้ำกันนี่แหละครับ
กราบนมัสการครับปู
โอ้จะเดินพรโยมแม่โอ้เนาะมีโชคมีลาภบ่ล่ะวังหัน
บ่มี <laughs> บ่มีครับปู
เจ้
จ้าสิมีสิมีวันนี้ล่ะ
โอ้ปูปูเสียนี่เขาดีเนาะปูสุกเงียบปูเสียมื้อนี่เขาดีเนาะเลขเพิ่นเนาะ
จ้า ของปูกับเขาดีคือกันละปู
โอ้เพิ่นเก่งอยู่
หางปูกับเขาดีอยู่
มื้อนี้ก็ เออมื้อนี้ก็สิให้แนวทางเล่าพัฒนาคือเก่าล่ะโยมบอยฮะ
ครับ
เลขก็ เลขให้เด่น เด่นเก้ากับหกเด้อโยมพอเด้อมื้อนี้
อ่าเขียนไหมล่ะ
ไปหลังมา เดี๋ยวเด้อปูเดี๋ยวเด้อปู
เด่นเก้าเด่นหก
เด่นเก้าเด่นหกบ่ปู
แอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเปิดสมุดปากกาก่อน
เด่นเก้าเด่นหก มือว่านเมื่อวันพุธไปบ่ฮอดพอพอเต้า
โอ้พอเต้าเขาดีตัวล่ะ
หมดเวลาก่อนแม่ปูขน้อยออกพื้นที่เลยหมดเวลามือวันพุธนั่น
อืม
ปู
เต้าเขาดีอยู่พอเต้า
ครับ
ถือว่าเขาหลายงวดติดต่ออยู่
อืม
เต้าเขาศูนย์เราให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์เนาะมันเขาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเนาะแถมมาเขาโต ศูนย์เจ็ดอีกตั้งหาก
ครับ
โอ้เก่งอยู่พอเต้านี่ก็ได้เอาเดือนเก้ากับเดือนหกจับปูได้ย่อมบ่เด้อบัดนี้
ครับจับคู่
ค่ะ
จับปูมีเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
หกศูนย์
หกศูนย์
หกสาม
หกสาม
หกสี่
หกสี่
อ่าสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
อ่าสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่แปด
สี่แปด
แล้วก็สามศูนย์สามเจ็ด
สามศูนย์
อ่าสามแปดสิบสิบสองคู่ได้ย่อมพอเด้อ
สามเจ็ด
สามเจ็ดสามแปดสิบสองหาง
สามแปด
แมนเอาบัตรที่นี่เน้นไปที่ เก้าสามเก้าสี่
เน้นไปที่เก้าสาม เก้าสี่
แล้วก็ศูนย์หกศูนย์เอ่อหกศูนย์
หกศูนย์
หกสี่
หกสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
โอ้ยสี่เจ็ดว่ามีแตะเบากลับ
สี่เจ็ด
<laughs>
บาดเกะสามศูนย์โยมพอ
สามศูนย์
เออมีตำเนียหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคู่นี่ละบัตรที่นี่เลขเลขสามตัวเนาะโยมพอเนาะ
ครับ
เลขสามตัวก็มีอยู่ สี่เก้าสามศูนย์เก้าสาม
สี่เก้าสามศูนย์เก้าสาม
แล้วก็ ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
แล้วก็หกสามศูนย์
หกสามศูนย์
อ่าเน้นไปที่ ศูนย์เก้าสามกับหกสามศูนย์ในโยมพอเด้อ
ศูนย์เก้าสามกับหกสามศูนย์ ครบ
เลขเลขมันบ่ท่านไปใส่ดอกเลขศูนย์มันยังสิเกาะติดไปอีกอยู่นี่
แมนปูศูนย์มาแท้มือนี่ล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> ใน ในตารางมันยังมีอยู่นี่อันงวดก่อนมันบ่มีศูนย์แม่โยมพอในตารางแม่คันมีศูนย์มันถือได้เด่น
ครับ
งวดก่อนนั่นให้เดือนหนึ่งกันคันมีศูนย์น่ะมันได้เลย
ครับ
ก็เลยพลาดไป แต่มีเขามีหลุดเป็นธรรมดานะโยมพอเนาะ
ครับมีเข้าไม่หลุดเป็นของธรรมดาเป็นแค่แนวทางเนาะปู่เนาะ
แม่นแต่ว่า
นะครับห้าถือ
เลขเลขไทยนี่ เลขไทยนี่สิปล่อยที่ครูตอนหลับบ่ได้ปล่อยหลายหรอกเพราะว่าก้อนนี่ก็จานไล่ว่าปีมันก็โทรมาเล่นน้ำอยู่
ครับ
เออจานไล่ว่าปีอ๋อเพิ่นได้ตัวละเพิ่นไปจุดธูปได้เพิ่นว่า
แมน
<laughs> ว่ากัน
ครับเพิ่นให้มาต่องวดแล้วคู่ตัวเดียวแม่ปู่
เจ้
ให้เลขวิ่งเก้าตัวเดียวเดี๋ยวค่อยเอาคู่มันว่าซั่น
เออเพราะว่าเพิ่นโทรมาเพราะว่าสิปล่อยปล่อยห้าวันที่แปดว่าซั่นนี่เพิ่นเว้า
เด้
เออเพิ่นว่าวันที่แปดว่าซั่นว่า
ครับหลังจากเพิ่นสิจุดธูปวันพระว่าซั่น
แม่นวันพันแบบเออเพราะว่าบุญก่อสร้างกับวันที่เจ็ดวันวันวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
อ่าวันที่แปดวันที่ปล่อยแต่ว่านี่ก็สิพุ่นละปล่อยวันที่เก้าที่สิบพุ่นละ
ครับผม
ของปู่อ่ะ สิเบิ่งไปก่อนอ้าวสุดท้ายนี่ก็ ไอ้ยมปล่อยห้า กับแม่รัดมานี่ก็ ให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญโรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มาใกล้อย่ามาไกลปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น โรคภัยไข้เจ็บก็ให้ปัดเป่าออกไปให้ไกลมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปทั้ง เอฟ ซี ที่เขาว่าเบิ่งช่องพอเอห้าเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์พอเอห้าเด้อ สุดท้ายนี่ก็ให้อายุวันนะสุขภลังขอเจริญพ
สาธุกราบนมัสการปู่
ร
เอาก็นี่แหละครับสำหรับแนวทางตำลาวปู่วาปีนะครับ ปู่แล้วก็พยายามให้มาดีดีนะครับผม ก็มีเขามีรุดแน่เขาบ้างรุดบ้างเขาตรงแน่บ่เขาตรงแน่ กะพี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณาเอาเองก็แล้วกันเนาะหามักหาชอบชอบอาจารย์ใดก็เอาตามอาจารย์นั่นนะครับ เบิ้งใส่กันไปนะครับฝันดีฝันเขาจังเอาจังลงทุนนะครับผม ในส่วนมือนี้ปู่เราบอกว่าศูนย์ศูนย์มาอีกแล้วโอ้มีสองอาจารย์แล้วได้พี่น้องที่ให้ศูนย์มานะครับ สำหรับปู่พิษณุโลกเพิ่นนึกว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นนะครับวันนี้ปู่วาปียังมาย้ำอีกอยู่ มีศูนย์มาแท้แน่นอนเราพัฒนเราเน้นให้สามศูนย์เด้อติดศูนย์กับหกศูนย์นะครับ
เข้ากันสองอาจารย์แล้ว
เข้ากันสองอาจารย์แล้วศูนย์มานะครับในส่วนพอยห้าก็คือว่าศูนย์มาแน่นอนเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าศูนย์คักศูนย์เนี่ยพี่น้อง เอาติดศูนย์คาดว่ามีเฮมีเฮพี่น้องเอาสี่ศูนย์อย่างนั้นพี่น้องก็ คอยพิจารณาเบิ้งไปอีกหลายๆอาจารย์นะครับแต่ว่า ทาง ปู่วาปีนี่ก็แม่นอยู่คือกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องทางเพจ นำในเด้อนะครับผม ทางเพจ รัตมณีพิมพ์ศรี ทางพลอยห้ากับพ่อห้าพวแล้วแล้วก็ลิชาจ๋าทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ นะครับในส่วนทาง YouTube ก็รัตมณีชาแนลแล้วก็เฮฮาพารวยนะครับมันมานกันนะครับเมื่อแรงสองทุ่มครึ่ง ลำด้วยกันนะครับผม